สวัสดีค่ะทุกคนพบกับยูกะอีกแล้วนะคะใน Play Together วันนี้ยูกะก็จะมารีวิว part นะคะ เป็น part น้อง maid เนาะเป็น part ที่ยูกะรีวิวช้ามาก เพราะว่าคืออยากให้มันได้ชุดอะไรครบก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมารีวิวเนาะแต่พอทีเนี้ยมันยังไม่ได้ครบยูกะก็เลยไม่ได้รีวิวนะคะ แต่ตอนเนี้ยคือมาทำรีวิวให้แล้วนะทุกคนเผื่อใครแบบสนใจแต่ว่าอยู่ในช่วงที่แบบตัดสินใจอยู่ก็มาทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วนะคะเผื่อว่าจะได้ไปทำการตัดสินใจอีกรอบนึงเนาะว่าควรซื้อไหมนะคะ อันนี้เราก็กดเปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรารับกันเลยนะคะ จนถึงชุด maid เนาะอันนี้ก็จะเป็นหมวก คือหมวกสวยมาก คือชอบชุดนี้มาก คือเป็นคนที่ชอบชุด maid ชุดแบบ feel แบบโยริต้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย และทรงผมของนางอะมาแบบผมหยิกด้วยอะยูกะชอบผมหยิกมากแล้วเลยทำให้แบบ คือแพ็คนี้มันต้องมีมันต้องได้อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบด้วยความที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้รูปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นของ วี ไอ พี อย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้จัดมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเปลืองไป โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็รับเสร็จแล้วนะคะ จนถึงชุด maid เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรอเก็บไปเรื่อยๆจนถึงน้องหมี maid ที่เป็นรางวัลสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราลองไปใส่ชุดกันดีกว่าค่ะว่าถ้าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ น่ารักมาก ดูโยริต้ามากเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปลองกับร่างกายอื่นดูนะคะ ว่าถ้าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่างตุ้ยนุ้ยนะคะ ก็น่ารักอยู่นะ เพราะว่าหน้ามันแบบหน้ามันน่ารักอยู่แล้วไง อันนี้ก็จะเป็นตัวขายาวนะคะ ตัวขายาวเหมาะนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบแบบขายาวคือเหมาะมากชุดเนี้ย คือสวยเลยนะ เอาดีๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวขาธรรมดานะคะ เป็นตัวธรรมดาเนาะ อันนี้ก็จะแบบ feel เดิมค่ะ น่ารักอยู่แล้ว character มันน่ารักอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเด็กเล็กนะคะ เด็กเล็กก็น่ารักนะ เออ ดู feel แบบตัวเล็กตัวน้อยอะ่ะ คือแบบดูตรง concept มาก เป็นลูกคุณหนูจิบชาอยู่บ้าน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าค่ะ ว่าถ้าชุดนี้ใส่ออกมาข้างนอกแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่น่ารักอยู่นะ น่ารักมากอ่ะ คือพอมีกงมีแก้มแล้วคือเลิศเลยอ่ะ ดูเป็น feel ลูกคุณหนูจริงๆอ่ะสำหรับใครที่เล็ง part นี้อยู่นะคะ ก็ไปตามเลยค่ะทุกคนแนะนำเพราะว่ามันสวยมาก และถ้าสำหรับใครนะคะ ที่สงสัยว่ายูกะหายไปไหนมานะคะ ก็มัวแต่ทำมาสคอตช่องอยู่นะคะ แล้วก็ทำโลโก้ด้วยเนาะเพื่อว่าอยากให้แบบช่องเราอ่ะมันแบบ เออมีมาตรฐานนิดนึง มีคุณภาพนิดนึง เพื่อแบบว่าคนดูจะได้แบบรู้สึกดีไปกับเราด้วยนะคะ คือตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะยูกะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ